สวัสดีนะครับสวัสดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาในชื่อช่องใหม่เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะฮะ ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องว่า กู ชันแนล หรือว่าช่องของกูนั่นเองนะครับ แล้วจากนี้เดี๋ยวจะมีจักรวาลกูมาให้ดูเยอะเลยนะเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ก็จะมีรายการที่ชื่อว่ากูไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะครับแล้วก็ห้องสมุดราษฎรเนี่ย เดี๋ยวพออ่านหนังสือเล่มนี้จบนะ The Coming Wave จบ เราจะเริ่ม playlist ใหม่ชื่อรายการใหม่นะครับแต่คุณยังสามารถฟังหนังสือเสียงได้เหมือนเดิม ก็จะมี playlist ห้องสมุดราษฎรและก่อนอันนี้จะเป็น playlist ที่ชื่อว่าติดเหล้านะครับตอเต่าสระอีดอเด็กสระเอลอลิงไม้เอกสระอา คุณไปหาดูได้ในช่องนะครับจะมี playlist ติดเหล้า playlist ห้องสมุดราษฎร นะครับแล้วเดี๋ยวพอจบเล่มนี้ปุ๊บเราจะขึ้น playlist ใหม่ โอเค <sighs> ขออภัย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเวลามาฟังนะครับแล้วมันเห็นมีความผิดปกติอะบอกเลยนะรีบบอกเลยนะ กลับมายังคนไหน เมื่อกี้โหคอมเมนต์กันสนุกสนานตอนนี้เสียงไม่ซ้อนแล้วนะ กลับมาแล้วยังฮะ ผมจะเริ่มอ่านใหม่เลยนะ ในหน้า82ครับ ข้อยกเว้นของนิวเคลียร์ วันที่11กันยายน1933เออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดนักฟิสิกส์กล่าวต่อสมาคมบริติชเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในเลสเตอร์ว่า ใครก็ตามที่บอกว่า ด้วยวิธีการที่เรามีอยู่ในปัจจุบันและความรู้ที่มีเราสามารถใช้พลังงานปรมาณูได้ เขากำลังพูดเรื่องเพ้อฝัน ขณะที่ลีโอ ซีลาร์ด นักวิทยาศาสตร์ชาวฮังการีซึ่งเป็นผู้ลี้ภัย กำลังอ่านรายงานคำพูดของรัตเทอร์ฟอร์ดในโรงแรมที่ลอนดอน เขาครุ่นคิดเรื่องนี้ระหว่างกินอาหารเช้า แล้วออกไปเดินเล่นในวันถัดจากที่รัตเทอร์ฟอร์ดเรียกมันว่าเรื่องเพ้อฝัน จากนั้นซีลาร์ดก็คิดแนวคิดเรื่องปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ขึ้นมา แล้วเพียง 12 ปีต่อมาการระเบิดของนิวเคลียร์ครั้งแรกก็เกิดขึ้นในวันที่ 16 กรกฎาคม 1945 ภายใต้โครงการแมนฮัตตันกองทัพสหรัฐจุดระเบิดอุปกรณ์รหัสทรินิตี้ในทะเลทรายนิวเม็กซิโก ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เครื่องบินโบอิ้ง B-29 Super Fortress ชื่อ เอนโนราเกก็ทิ้งอุปกรณ์รหัส Little Boy ที่บรรจุยูเรเนียม 235 หนัก 64 กิโลกรัม ลงเหนือเมืองฮิโรชิมา ฆ่าชีวิตผู้คน 140,000 คน ในชั่วพริบตาโลกก็เปลี่ยนไป แต่จากตรงนั้นอาวุธนิวเคลียร์กลับไม่ได้ถูกแพร่กระจายแบบไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งไม่ตรงกับรูปแบบที่เกิดในประวัติศาสตร์ อาวุธนิวเคลียร์ถูกใช้ในสงครามเพียง2ครั้ง จนถึงปัจจุบันมีเพียง 9 ประเทศที่ครอบครองมันอยู่ ที่น่าสนใจก็คือในปี 1989 แอฟริกาใต้ยังสละ เทคโนโลยีนี้ทั้งหมด เท่าที่เรารู้ไม่มีใครที่ไม่ใช่รัฐครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ และปัจจุบันจำนวนหัวรบทั้งหมดอยู่ที่ราว 10,000 หัว เป็นตัวเลขที่น่ากลัว แต่ต่ำกว่าช่วงสงครามเย็นที่มีสูงสุดมากกว่า 60,000 หัว แล้วเกิดอะไรขึ้นอาวุธนิวเคลียร์ให้ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญอย่างชัดเจน จึงไม่น่าแปลกใจเมื่อสงครามโลกครั้งที่2จบลง หลายคนคาดเดาว่ามันจะแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง หลังการพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกๆสำเร็จ สหรัฐและรัสเซีย เดินหน้าพัฒนาอาวุธที่ทำลายล้างมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นระเบิดไฮโดรเจน เทอร์โมนิวเคลียร์ การระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกได้คือการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนที่เรียกว่าซาบอมบา จุดระเบิดเหนือหมู่เกาะ ห่างไกลในทะเลบาเรนในปี 1961 การระเบิดสร้างลูกไฟขนาด 3 ไมล์และควันหัวเห็ดกระจายกว้าง 59 ไมล์ แรงระเบิดรุนแรงกว่าระเบิดธรรมดาทั้งหมดที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 รวมกันถึง 10 เท่า ขนาดของมันทำให้ทุกคนหวาดกลัว ในแง่นี้ที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งทำให้ทั้งสหรัฐและรัสเซียถอยห่างจากการเพิ่มคลังอาวุธ เมื่อเผชิญหน้ากับพลังอันน่าสยดสยองของมัน การที่เทคโนโลยีนิวเคลียร์ยังคงถูกควบคุมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นนโยบายการไม่แพร่กระจายโดยตั้งใจของประเทศที่มีนิวเคลียร์ โดยมีปัจจัยเสริมคือการที่อาวุธนิวเคลียร์ทั้งซับซ้อน และในการผลิตก็มีราคาแพงมาก ข้อเสนอแรกๆบางข้อเพื่อให้บรรลุการควบคุมนั้นมีอุดมคติสูงส่งที่น่าชื่นชม ในปี 1946 รายงาน อเชสัน ลิเลียนทัล เสนอให้ สหประชาชาติสร้างองค์การพัฒนาปรมาณู ที่มีอำนาจควบคุมกิจกรรมนิวเคลียร์ทั่วโลกอย่างชัดเจน แน่นอนว่านั่นไม่เกิดขึ้น แต่ก็มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศหลายฉบับตามมา แม้ว่าประเทศเช่นจีนและก็ฝรั่งเศสจะไม่ได้เข้าร่วม แต่สนธิสัญญาห้ามทดลองนิวเคลียร์บางส่วนก็ถูกลงนามในปี 1963 โดยการลดการทดสอบระเบิดที่กระตุ้นการแข่งขัน จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี 1968 ด้วยสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ เป็นช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่นานาชาติตกลงกันอย่างชัดเจนว่าจะไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ โลกรวมตัวกันเพื่อหยุดการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ไปสู่รัฐใหม่ๆอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่การทดสอบครั้งแรกก็เห็นพลังทำลายล้างของมันอย่างชัดเจน ความรู้สึกขยาดของประชาชนต่อหายนะที่เกิดขึ้นกับเทอร์โมนิวเคลียร์เป็นแรงจูงใจอันทรงพลังในการลงนามสนธิสัญญา แต่อาวุธเหล่านี้ก็ถูกควบคุมไว้ด้วยการคำนวณอย่างเยือกเย็นและมีสติเช่นกัน การทำลายล้างซึ่งกันและกันถูกจำกัดไว้โดยผู้ครอบครอง เนื่องจากในไม่ช้าก็ชัดเจนแล้วว่าการใช้อาวุธเหล่านี้ด้วยอารมณ์โกรธเคือง เป็นวิธีที่รวดเร็วในการทำลายล้างตนเอง พวกมันยังมีราคาแพงจนน้ำตาไหล และผลิตยากมากๆ ไม่เพียงต้องใช้วัสดุหายากและจัดการยากเช่นยูเรเนียม 235 ที่เสริมสมรรถนะแล้ว แต่การรักษาและท้ายที่สุดรื้อถอนก็ท้าทาย การขาดความต้องการในวงกว้าง หมายความว่ามีแรงกดดันน้อยที่จะลดต้นทุนและเพิ่มการเข้าถึง พวกมันไม่ได้อยู่ภายใต้เส้นโค้งต้นทุนแบบคลาสสิกของเทคโนโลยีผู้บริโภคสมัยใหม่ สิ่งนี้ไม่มีทางแพร่กระจายเหมือนทรานซิสเตอร์หรือทีวีจอแบน การผลิตวัตถุนิวเคลียร์ไม่เหมือนการ รีดแผ่นอลูมิเนียม การไม่แพร่ขยายเป็นผลส่วนใหญ่มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าการสร้างระเบิดนิวเคลียร์เป็นหนึ่งในความพยายามที่ใหญ่ที่สุด แพงที่สุด และซับซ้อนที่สุดที่รัฐจะเริ่มทำได้ จะบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้แพร่กระจายก็คงไม่ถูกต้อง เพราะแม้กระทั่งทุกวันนี้อาวุธนิวเคลียร์จำนวนมากยังคงอยู่ในเรือดำน้ำที่ลาดตระเวนในทะเล หรืออยู่ในสถานะเตรียมพร้อมยิงทันที ในไซโลขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามด้วยความพยายามทางเทคนิคและการเมืองอย่างมหาศาลตลอดหลายทศวรรษ อาวุธนิวเคลียร์สามารถหลีกเลี่ยงรูปแบบพื้นฐานของเทคโนโลยีที่มักแพร่กระจายอย่างรวดเร็วได้อย่างน่าประหลาดใจ โดยส่วนใหญ่แล้วแม้ว่าขีดความสามารถทางนิวเคลียร์จะถูกควบคุมและมีข้อยกเว้นบางส่วน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่น่าอุ่นใจแต่อย่างใด ประวัติศาสตร์นิวเคลียร์ยังคงเต็มไปด้วยลำดับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวของอุบัติเหตุ เหตุการณ์ฉิวเฉียด และความเข้าใจผิดต่างๆ นับตั้งแต่การทดสอบครั้งแรกในปี 1945 มีเหตุการณ์นับร้อยครั้งที่น่ากังวลอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปัญหากระบวนการที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยไปจนถึงสถานการณ์ที่บานปลายอย่างน่าหวาดกลัว ซึ่งอาจจะและยังคงอาจจะนำไปสู่การทำลายล้างในระดับที่สยดสยองอย่างแท้จริง ความล้มเหลวอาจเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าซอฟต์แวร์ทำงานผิดพลาด ที่จริงแล้วเพิ่งในปี 2019 นี้เองที่ระบบควบคุมและบัญชาการของสหรัฐ ได้รับการอัปเกรดจากฮาร์ดแวร์ยุคปี 1970 และ floppy disk ขนาด 8 นิ้ว คลังอาวุธที่ล้ำสมัยและมีอำนาจทำลายล้างมากที่สุดในโลก กลับทำงานบนเทคโนโลยีที่ล้าสมัยมาก จนในปัจจุบันคนส่วนใหญ่แทบจะจำไม่ได้ และใช้งานไม่เป็นแล้ว อุบัติเหตุมีมากมายนับไม่ถ้วน ยกตัวอย่างเช่น ในปี 1961 เครื่องบิน B-52 ที่บินอยู่เหนือรัฐนอร์ทแคโรไลนาประสบปัญหาน้ำมันรั่ว ลูกเรือต้องสละเครื่องบินที่กำลังมีปัญหา ปล่อยให้ทั้งเครื่องบินและระเบิดที่บรรทุกอยู่ร่วงลงสู่พื้น ระหว่างนั้นสวิตช์นิรภัยของระเบิดไฮโดรเจนที่พร้อมใช้งานได้เปลี่ยนไปอยู่ในสถานะพร้อมยิง ขณะที่มันตกกระแทกพื้นทุ่ง จากระบบนิรภัยทั้งหมด 4 ระบบ เหลือเพียงระบบเดียวที่ยังทำงานอยู่ และโดยปาฏิหาริย์การระเบิดไม่เกิดขึ้น ในปี 2003 กระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้เปิดเผยว่ามีเหตุการณ์เฉียดฉิวและอุบัติเหตุมากกว่า 110 ครั้งในประวัติศาสตร์ของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของพวกเขา แม้แต่เครมลินซึ่งไม่ได้เป็นต้นแบบด้านความโปร่งใส ก็ยังยอมรับว่ามีอุบัติเหตุนิวเคลียร์ร้ายแรง 15 ครั้งระหว่างปี 2000 ถึง 2010 การทำงานผิดพลาดของฮาร์ดแวร์เพียงเล็กน้อยสามารถสร้างความเสี่ยงขนาดใหญ่ได้ ในปี 1980 ชิปคอมพิวเตอร์ตัวเดียวที่ชำรุดราคาเพียง 46 เซนต์เกือบทำให้เกิดเหตุการณ์นิวเคลียร์ครั้งใหญ่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก และในกรณีที่อาจเป็นที่รู้จักมากที่สุด โลกรอดพ้นจากหายนะนิวเคลียร์ในช่วงวิกฤตขีปนาวุธคิวบา เพียงเพราะชายคนเดียวนั่นคือ วาซิลี อาคีปอฟ นายพลเรือรัสเซีย ที่ปฏิเสธการออกคำสั่งยิงตอร์ปิโดนิวเคลียร์ ในขณะที่นายทหารอีก2นายในเรือดำน้ำเชื่อว่าพวกเขากำลังถูกโจมตี ทำให้โลกอยู่ห่างจากสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบเพียงเสี้ยววินาที ความกังวลยังคงมีอยู่มากมาย เสียงขู่ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ดังขึ้นอีกครั้งหลังรัสเซียบุกยูเครน เกาหลีเหนือพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้ได้มาซึ่งอาวุธนิวเคลียร์ และดูเหมือนว่าได้ขายขีปนาวุธและร่วมพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์กับประเทศอย่างอิหร่านและก็ซีเรีย จีน อินเดีย แล้วก็ปากีสถานกำลังเพิ่มคลังแสงและมีบันทึกด้านความปลอดภัยที่ไม่โปร่งใส ทุกประเทศตั้งแต่ตุรกีและซาอุดิอาระเบียไปจนถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ต่างก็แสดงความสนใจในอาวุธนิวเคลียร์ แม้แต่บราซิลและอาร์เจนตินาก็เคยมีโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เท่าที่ทราบจนถึงตอนนี้ เท่าที่ทราบจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่มีกลุ่มก่อการร้ายใดที่ได้ครอบครองหัวรบแบบดั้งเดิม หรือวัสดุกัมมันตรังสีเพียงพอ สำหรับการสร้างระเบิดสกปรกอย่างไรก็ตาม วิธีการสร้างสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ความลับแต่อย่างใด คนวงในที่ไม่น่าไว้ใจอาจสามารถผลิตมันขึ้นมาได้จริง ดังกรณีของ AQ คาน วิศวกรที่ช่วยปากีสถานพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ โดยเขาขโมยแบบแปลนเครื่องหมุนเหวี่ยง และหลบหนีออกจากเนเธอร์แลนด์ วัสดุนิวเคลียร์จำนวนมากสูญหายไปโดยไม่มีการติดตาม ทั้งโรงพยาบาล ธุรกิจ กองทัพ และล่าสุดจากเชอร์โนบิล ในปี 2018 พลูโตเนียมและซีเซียมถูกขโมยไปจากรถยนต์ของเจ้าที่กระทรวงพลังงานที่เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส ในขณะที่พวกเขานอนหลับอยู่ในโรงแรมใกล้ๆ สถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือการที่หัวรบนิวเคลียร์หลุดออกไป ไม่ว่าจะถูกขโมยไประหว่างการขนส่งหรือแม้แต่การตรวจนับที่ผิดพลาด อาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่ความจริงแล้วสหรัฐเคยทำอาวุธนิวเคลียร์สูญหายไปแล้วอย่างน้อย 3 หัวด้วยกัน <laughs> อาวุธหาย น่ากลัวมาก นิวเคลียร์เป็นข้อยกเว้นของการแพร่กระจายเทคโนโลยีที่หยุดไม่ได้ แต่นั่นเป็นเพราะต้นทุนและความซับซ้อนมหาศาล ความพยายามระหว่างประเทศที่เข้มข้นมาหลายทศวรรษ ขนาดของศักยภาพการทำลายล้างที่สร้างความหวาดกลัวและโชคล้วนๆ แม้ในระดับหนึ่งมันอาจต้านกระแสใหญ่ได้ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และการคุกคามต่อการดำรงอยู่ที่กำลังคืบคลานเข้ามา แม้แต่การควบคุมบางส่วนหรือเชิงเปรียบเทียบก็ยังไม่เพียงพออย่างน่าใจหาย ความจริงที่น่ากังวลของเทคโนโลยีที่น่าสะพรึงกลัวนี้ คือมนุษยชาติพยายามที่จะปฏิเสธมัน แต่ก็ประสบความสำเร็จเพียงบางส่วนเท่านั้น อาวุธนิวเคลียร์เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกควบคุมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่กระนั้นปัญหาการควบคุมในความหมายที่ยากที่สุดและตรงตัวที่สุด แม้แต่ในกรณีนี้ก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง หัวข้อต่อมาครับ สัตว์แห่งเทคโนโลยี โอกาสในการควบคุมเทคโนโลยีนั้นมีน้อยและมักมีข้อบกพร่อง ตัวอย่างที่เห็นได้คือการระงับการใช้อาวุธชีวภาพและเคมี พิธีสารมอนทรีออลในปี 1987 ที่ทยอยยกเลิกการใช้สารที่ทำลายชั้นโอโซนในบรรยากาศ โดยเฉพาะสาร CFC การที่สหภาพยุโรปสั่งห้ามใช้สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม หรือพวก GMO นะครับ ในอาหาร และการที่นักวิทยาศาสตร์รวมตัวกันระงับการดัดแปลงยีนในมนุษย์ แผนการควบคุมที่ทะเยอทะยานที่สุด อาจจะเป็นการลดการปล่อยคาร์บอน เช่น ข้อตกลงปารีส ที่ตั้งเป้าจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน 2 องศาเซลเซียส ในแก่นแท้แล้วนี่คือความพยายามระดับโลกที่จะปฏิเสธการใช้เทคโนโลยีพื้นฐานบางอย่าง เราจะมาดูตัวอย่างการควบคุมเทคโนโลยีในปัจจุบัน เหล่านี้อย่างละเอียดในส่วนที่ 4 แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ แม้จะเป็นบทเรียนที่ดี แต่ความสำเร็จเหล่านี้ก็ยังไม่มั่นคงนัก เราเห็นได้จากการใช้อาวุธเคมีในซีเรียเมื่อไม่นานมานี้ อาวุธเหล่านี้เป็นเพียงการประยุกต์ใช้ในวงแคบของเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการระงับการพัฒนา แต่ความสามารถด้านเคมีและชีวภาพของโลกก็ยังเติบโตขึ้นทุกปี หากใครเห็นความจำเป็นที่จะนำมาทำเป็นอาวุธ ก็จะทำได้ง่ายกว่าที่เคย ในขณะที่สหภาพยุโรปห้ามใช้ GMO ในอาหาร แต่ในภูมิภาคอื่นๆของโลกกลับมีการใช้อย่างแพร่หลาย อย่างที่เราจะได้เห็นต่อไป วิทยาศาสตร์ด้านการดัดแปลงยีนกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การเรียกร้องให้มีการระงับการดัดแปลงยีนในมนุษย์ทั่วโลก ก็หยุดชะงักลง โชคดีที่มีทางเลือกอื่นที่ถูกกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่ามาทดแทนสาร CFC ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เทคโนโลยีที่ใช้งานได้หลากหลายอยู่แล้ว จากแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่า หากไม่มีการยกเลิกสาร CFC ชั้นโอโซนอาจจะพังทลายภายในทศวรรษ 2040 ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิในศตวรรษที่ 21 เพิ่มขึ้นเป็น 1.7 องศาเซลเซียสเพิ่มขึ้นอีก 1.7 องศาเซลเซียส โดยทั่วไปแล้ว ความพยายามในการควบคุมเหล่านี้จำกัดอยู่เพียงเทคโนโลยีเฉพาะด้านบางอย่าง ที่ใช้ได้ในเขตอำนาจทางกฎหมายที่จำกัด และทั้งหมดยังไม่มีความมั่นคงนัก แม้ว่าข้อตกลงปารีสจะพยายามก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ แต่มันจะได้ผลจริงหรือ เราทำได้แค่หวังว่าจะสำเร็จ แต่มีสิ่งที่น่าสังเกตคือการควบคุมนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดความเสียหายครั้งใหญ่แล้ว และภัยคุกคามที่อาจทำลายล้างโลกก็ชัดเจนขึ้นทุกวัน มันมาช้าเกินไป และไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะสำเร็จ นี่ไม่ใช่การควบคุมที่แท้จริง ไม่มีความพยายามใดเลยที่จะหยุดยั้งคลื่นเทคโนโลยีอเนกประสงค์อย่างจริงจัง แม้ว่าเราจะเห็นต่อไปว่ามันให้แนวทางสำคัญสำหรับอนาคต แต่ตัวอย่างเหล่านี้ก็แทบไม่ได้ให้ความมั่นใจมากอย่างที่เราหวังหรืออยากได้เลย มีเหตุผลดีๆเสมอที่จะต่อต้านหรือจำกัดเทคโนโลยี แม้ว่าประวัติศาสตร์จะแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีช่วยให้คนทำอะไรได้มากขึ้น เพิ่มขีดความสามารถและยกระดับคุณภาพชีวิต แต่มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดี เพราะเทคโนโลยีสร้างอาวุธที่ทำลายล้างได้มากขึ้น พร้อมๆกับสร้างเครื่องมือที่ดีขึ้น มันสร้างผู้แพ้ ทำลายงานและวิถีชีวิตบางอย่าง และสร้างความเสียหายไปจนถึงระดับโลก เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจทำลายล้างโลกได้ เทคโนโลยีใหม่ๆสร้างความไม่มั่นคงและความปั่นป่วน รู้สึกแปลกแยกและลุกล้ำ เทคโนโลยีสร้างปัญหามาโดยตลอดและยังสร้างต่อไป แต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้สำคัญอะไร อาจต้องใช้เวลา แต่รูปแบบนั้นชัดเจน คือเทคโนโลยีแพร่กระจาย ถูกลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นเล่า ตราบใดที่เทคโนโลยีมีประโยชน์ น่าใช้ ราคาไม่แพง เข้าถึงได้ และยังไม่มีอะไรดีกว่า มันก็จะอยู่รอดและแพร่กระจายต่อไป คุณสมบัติเหล่านี้ก็จะทวีคูณเพิ่มขึ้น แม้ว่าเทคโนโลยีจะไม่ได้บอก เราว่าเมื่อไหร่ อย่างไร หรือควรจะก้าวผ่านประตูที่มันเปิดให้หรือไม่ แต่ท้ายที่สุดเราก็ดูเหมือนจะก้าวผ่านประตูเหล่านั้นเสมอ ไม่ใช่ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ประวัติศาสตร์ก็แสดงให้เห็นรูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้วนขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและเส้นทางที่มันพัฒนามา มันอาศัยสถานการณ์ที่ซับซ้อนมาก เรื่องบังเอิญ ปัจจัยเฉพาะท้องถิ่น วัฒนธรรม สถาบัน และเศรษฐกิจมากมาย เมื่อมองอย่างใกล้ชิดเราจะเห็นการพบปะโดยบังเอิญ เหตุการณ์สุ่ม ความแปลกประหลาดของตัวละคร และการสร้างสรรค์เล็กๆน้อยๆ และบางครั้งก็มีการต่อต้าน แต่เมื่อมองภาพรวมแล้วเราเห็นอะไร เราเห็นกระบวนการใหญ่ที่ไม่ใช่คำถามว่าจะมีการใช้พลังเหล่านี้หรือไม่ แต่เป็นคำถามว่าเมื่อไหร่ในรูปแบบไหน และโดยใครต่างหาก เนื่องจากการควบคุมเทคโนโลยีเกิดขึ้นได้ยากมาก จึงไม่น่าแปลกที่คำว่าการควบคุมจะหายไปจากคำศัพท์ของนักเทคโนโลยี และผู้กำหนดนโยบาย เรายอมรับเรื่องราวในบทนี้ไปแล้ว เพราะว่ามันฝังรากลึกเหลือเกิน โดยรวมแล้วเราปล่อยให้คลื่นซัดผ่านเรา โดย จัดการกันไปตามสถานการณ์ โดยไม่มีการประสานงาน ยอมรับว่าความสามารถที่แพร่กระจายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และควบคุมไม่ได้นั้น ไม่ว่าจะยินดีหรือรังเกียจ ก็เป็นความจริงของชีวิต ในเวลาประมาณ 100 ปี คลื่นลูกแล้วลูกเล่าพามนุษยชาติจากยุคเทียนไขและรถม้า มาสู่ยุคของโรงไฟฟ้าและสถานีอวกาศ อะไรทำนองเดียวกันนี้กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 30 ปีข้างหน้า ในทศวรรษที่กำลังจะมาถึง คลื่นเทคโนโลยีใหม่จะบังคับให้เราเผชิญกับคำถาม พื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่เผ่าพันธุ์ของเราเคยเผชิญ เราต้องการแก้ไขจีโนมของเราเพื่อให้บางคนมีลูก ที่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคบางอย่าง หรือฉลาดกว่า หรือมีศักยภาพที่จะมีชีวิตยืนยาวขึ้นหรือไม่ เรามุ่งมั่นที่จะรักษาตำแหน่งของเราไว้บนยอดพีระมิดวิวัฒนาการ หรือเราจะปล่อยให้เกิดระบบ AI ที่ฉลาดและมีความสามารถมากกว่าที่เราจะเป็นได้ ผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจจากการสำรวจคำถามเหล่านี้คืออะไร สิ่งเหล่านี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความจริงอันสำคัญเกี่ยวกับ Homo Technologicus ในศตวรรษที่ 21 ตลอดประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ ความท้าทายของเทคโนโลยี อยู่ที่การสร้างและปลดปล่อยพลังของมัน แต่ตอนนี้มันพลิกกลับ โดยปัจจุบันความท้าทายของเทคโนโลยีอยู่ที่การควบคุมพลังถูกปล่อยออกมาแล้ว เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะยังคงรับใช้เราและโลกของเรา ความท้าทายนั้นกำลังจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โอ้ต่อไปเป็น part ที่2นะฮะ ที่ชื่อว่าคลื่นลูกถัดไป ผมจะอ่านวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันต้องต่อเนื่องนะครับ งั้นวันนี้คงใช้เวลาประมาณ22นาทีนะครับขอบคุณมาก นะฮะใครที่มาดูเมื่อกี้แล้วมันผิดพลาดไปยังไงขออภัยด้วยแต่ผมแก้ไขให้แล้วนะครับก็เป็นคลิปนี้แทน อ่ะยังไงจากนี้ไปก็ทำตัวกันให้ชินนะฮะ ช่องของเราชื่อว่า กู Channel นะครับ กู Channel <laughs> จำง่ายๆด้วยคำว่ากูนะครับดูตรงนั้นได้เลย นะแล้วก็ เดี๋ยวพอหนังสือเล่มนี้จบชื่อรายการเราก็จะเปลี่ยนใหม่ก็จะขึ้น playlist ใหม่ นะคุณสามารถยังเลือกฟังได้นะฮะตั้งแต่ playlist ที่ชื่อว่าติดเหล้า มาจนถึงห้องสมุดราษฎรและในอนาคตจะเป็นชื่ออะไรเราติดตามกันแล้วกัน คุณสามารถติดตามได้ทั้งช่องทาง IG ของผมนะฮะแล้วก็ TikTok กูไม่ใช่ Life Coach รวมถึงอยากจะ support กันก็สามารถให้ได้ทั้ง True Money แล้วก็ Bitcoin Lightning Network นะครับก็ zap เป็น Satoshi มาให้กันได้ ส่วนใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารดูคลิปต่างๆที่ผมแชร์แล้วก็หมายถึงรวมถึง อุดหนุนนะฮะในเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทั้งกายและใจนะฮะซึ่งสินค้าเหล่านี้แตกต่างจากทั่วไปมากๆเข้าไปดูกันได้ในกลุ่มนี้นะครับกูไม่ใช่ Life Coach ใน Facebook นะฮะแค่สแกน QR Code ที่หน้าจอครับก็เข้าได้เลยเดี๋ยวผมไปกดรับให้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับติดตาม เจอกันได้ในวันพรุ่งนี้ นะครับกับห้องสมุดราษฎรครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ